สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้เจ๊ปานชวนปอกสับปะรดกินเองง่ายๆ ปอกยังไงให้ดูเหมือนไม่ได้ปอก ใช้เวลาไม่เกินหนึ่งนาที ก็ได้ทานสับปะรดแสนอร่อยแล้วค่ะ ลืมวิธีเก่าๆในการปอกสับปะรดไปได้เลยนะคะ วิธีนี้ง่ายจริงๆ ไม่ต้องปอกเปลือกให้เสียเวลา หยิบทานได้ง่าย มาดูขั้นตอนกันเลยค่ะ เจ๊ปานได้สับปะรดพร้อมทานมาหนึ่งลูกค่ะ หน้าตาแบบนี้นะคะ น่าจะหวานฉ่ำแน่นอนเลย ขั้นตอนง่ายๆค่ะ เราจะตัดหัวท้ายของสับปะรดก่อนนะคะ แล้วนำไปล้างทำความสะอาดให้เรียบร้อยค่ะ เจ๊ปานจะแบ่งครึ่งสับปะรดครึ่งลูกแบบนี้เลยนะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้วเจ๊ปานจะค่อยๆหั่นทีละครึ่งลูกนะคะ หั่นตามรอยแนวร่องสับปะรดนะคะ จะเป็นเฉียงๆตามรอยเขาเลยค่ะ ใช้มีดที่คมหน่อยนะคะ เพราะว่าสับปะรดเนี่ยเขามีความหนา ค่อยๆหั่นอย่างเบามือค่ะ สับปะรดจะได้ไม่ช้ำ ร่องสับปะรดเขามีระยะห่างที่ค่อนข้างเท่าๆกันค่ะ เราจะได้ขนาดของสับปะรดที่เท่าๆเช่นเดียวกันค่ะ เสร็จเป็นหนึ่งด้านแล้วนะคะ เจ๊ปานจะหั่นทะแยงอีกฝั่งหนึ่งเลยค่ะ เช่นเดียวกันนะคะ หั่นตามรอยร่องของตาสับปะรดค่ะ หั่นเพลินๆไปนะคะเพื่อนๆ ใช้เวลาไม่เกินหนึ่งนาทีค่ะ สับปะรดบ้านเราหาซื้อง่าย เป็นผลไม้ที่มีประโยชน์มากๆ ได้วิตามินซีสูง มีกากใยอาหาร ช่วยย่อยได้ดีมากๆเลยค่ะ รสชาติอร่อยเปรี้ยวอมหวาน มีประโยชน์ในทุกทางเลยนะคะ สับปะรดอาจจะขยับเขยื้อนตามรอยหั่นบ้างนะคะ เราก็พยายามตะล่อมให้สับปะรดอยู่ในทรงที่เป็นเหมือนสับปะรดตอนยังไม่ได้หั่นนะคะ เท่านี้ก็หยิบสับปะรดทานได้ง่ายๆแล้วค่ะเพื่อนๆ หน้าตาดีมากๆเลย กัดเป็นคำๆได้เลยค่ะ เพื่อนๆสามารถต่อยอดจัดจานให้สวยสำหรับงานปาร์ตี้ต่างๆ เอาไว้เสิร์ฟแขก ทานได้ง่ายเนื้อสับปะรดไม่ช้ำ บางทีการปอกหรือหั่นผลไม้ในรูปแบบต่างๆ ช่วยเพิ่มความน่าทานของผลไม้ หรือเมนูอาหารนั้นได้นะคะ การเข้าครัวก็ถือเป็นศิลปะอย่างหนึ่งในการผลิตผลงานออกมาดีๆค่ะ เจ๊ปานลองชิมสับปะรดลูกนี้แล้วค่ะเพื่อนๆ หวานมากๆเลยค่ะ ดูสะอาดตาด้วยค่ะ เจ๊ปานขอตัวไปทานสับปะรดก่อนนะคะฝากเพื่อนๆลองทำดูนะคะ ได้ผลอย่างไรส่งภาพมาให้ดูบ้างค่ะ ฝากติดตามครัวอร่อย by เจ๊ปานสำหรับเคล็ดลับดีๆในครัว และเมนูทำง่ายแสนอร่อย ขอบคุณมากนะคะที่ติดตามรับชม ไว้เจอกันคลิปหน้านะคะ